เพราะไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเพราะคนมักง่ายขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนเนี่ยค่ะ
ครับ สองคันเลย
เห็นไหมคะย้อนสอนมาปุ๊บเธอมาแล้วค่ะเนี่ย
นี่
เธอหักหลบรถจักรยานยนต์ย้อนสอนสองคันแล้วไปพุ่งชนท้ายรถเก๋งซึ่งมันจอดอยู่เอาดูอีกครั้งค่ะ
นี่ฮะ
ย้อนสอนไปแล้วนะสองคันคันแรกเป็นผู้หญิงคันที่สองเป็นผู้ชายแล้วเธอเนี่ยค่ะ หลบชิดซ้ายไง
อืม
แล้วไปชนท้ายรถเนี่ย
เนี่ยมุมนี้เห็นชัดเลยนี่นี่
มาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
อ่า
ไปหลบเขาไง
อ่าสองคันนั้นก็ขับไปนู่นนะไม่ได้เห็นสนใจอะไรนะ
ไปเลย เนี่ยค่ะเธอเสีย
อืม
ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตส่วนคนซ้อนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกอุบัติเหตุครั้งนี้ไว้ได้จากคนประมาทที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ
ครับ
การชนเนี่ย รถจักรยานยนต์ที่ขี่หลบรถจักรยานยนต์ย้อนสอนเขาชนท้ายรถเชฟโรเลตจอดข้างทางเต็มแรงนางสาวนุชนาถทาสีบุญคนขี่ร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยนะส่วนเพื่อนที่ซ้อนท้ายมาชื่อนางสาวเบญจวรรณแมทดูอออายุสามสิบเจ็ดปีแขนหักค่ะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา เมื่อวานนี้ค่ะพันตำรวจตรีพัชรธรนพธัญสวัสดิ์นะคะ ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการเชิญตัวนายสมศักดิ์ป้อมทองอายุห้าสิบสี่ปีคนขี่รถจักรยานยนต์หนึ่งในผู้ที่ขี่ย้อนสอนที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดมาสอบสวนสมศักดิ์ยอมรับว่า ย้อนสอนมาจริงครับขณะเกิดเหตุเห็นว่ามีรถของผู้เสียชีวิตวิ่งมาปกตินะแต่ไม่คิดว่าเขาเนี่ยจะขับผ่านไปแล้วไปประสบอุบัติเหตุ ซึ่งนายสมศักดิ์ยอมรับว่ารู้สึกผิดและเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
ครับ
อย่างไรก็ตามเบื้องต้นสภ.เมืองสมุทรปราการแจ้งสี่ข้อหาสมศักดิ์นะคะคุณสมศักดิ์นะคะหนึ่งขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ไปตามทิศทางที่กฎหมายกำหนด
อ่า
สองขับขี่ย้อนสอนโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินผู้อื่นสามขับขี่รถจักรยานยนต์โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียหายและเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับบาดเจ็บสาหัสคือสองคนไงหนึ่งตายอีกหนึ่งสาหัสสี่เป็นผู้ขับรถในทางซึ่งก่อให้เกิดเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินจะต้องหยุดให้ความช่วยเหลือส่งตัวดำเนินคดี
ครับ โอ้โห สี่ข้อหาหนักๆทั้งนั้นเลย
สี่ข้อหาเอาไปเลยนะคะบางคนบอกแค่ขี่ย้อนสอนเองเนี่ยไงคะมันเป็นอุบัติเหตุไงคะ
ครับ มันมีคนตายไงฮะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนเช่นเดียวกันก็คือผู้หญิงซึ่งอยู่ด้านหน้าคันแรกนะคะกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้นะคะเป็น Honda Wave สีขาวดำคนขี่น่าจะเป็นผู้หญิงตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
แต่ก็ต้องขอบคุณคุณลุงสมศักดิ์ที่มามอบตัวนะเพราะเห็นตัวเองในคลิปตามข่าวเนาะ
ค่ะ อ่าอีกหนึ่งคนยังไม่มามอบตัวนะคะเป็นผู้หญิงนะคะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตค่ะอยู่ที่เมืองสมุทรปราการไปพูดคุยกับสามีนะคะชื่อว่านายเฉลิมทรงงามค่ะพอไปถึงที่ที่อยู่ของเขาเป็นห้องเช่าหนึ่งชั้นอยู่รวมกันสามคนในห้องเดียวสามีลูกสาวแล้วก็หลานนะคะ
ครับ
นายเฉลิมเล่าว่าวันเกิดเหตุพอรู้ข่าวก็ตัดสินใจทิ้งทุกอย่างค่ะรีบไปหาภรรยาที่โรงพยาบาลตอนนั้นคิดในใจนะก่อนไปถึงโรงพยาบาลคิดว่าน่าจะแค่บาดเจ็บนะแต่สุดท้ายค่ะพอไปถึงพอไปทราบว่าภรรยาเสียชีวิตเสียใจมากเพราะภรรยาเป็นเสาหลักของครอบครัวและก็เป็นคนมีน้ำใจด้วยฟังเสียงสามีค่ะ
นะเราคนเสียไปแล้วนะครับ เราให้อภัยเขาครับ แต่ทีนี้ก็อยากจะให้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่ผมไม่มีเลยครับ ทางวัดแต่การออกจากศพออกจากโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องเสียค่าใช้จ่าย แล้วก็เข้าวัดเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายหลาย ๆ อย่าง เราไม่มีตังค์สำรองเลยครับผม
เพื่อเป็นการยืนยันว่าตอนนี้ยากลำบากจริงๆค่ะสามีผู้ตายนะคะคุณเฉลิมเนี่ยเอาบัญชีเงินฝากมาเปิดให้ทีมข่าวเราดูเลยนะ
อืม ครับ
บอกว่าเงินเหลืออยู่ไม่กี่บาทเอง
อืม
วิงวอนแล้วกันให้ผู้ก่อเหตุรับผิดชอบเรื่องค่าทำศพเพราะครอบครัวยากจนไม่มีเงินทำศพนะคะตัวของเขาเองวันนี้จะไปรับศพของภรรยามาประกอบพิธีทางศาสนาตั้งใจว่าจะนำไปตั้งสวดบำเพ็ญกุศลที่วัดในสองวิหารก่อนที่จะมีการฌาปนกิจต่อไปอันนี้
อ่า นี่ก็บัญชีเขานะ